ชั่วกัลป์ ชาโนชินะ ผีหาซาตานตนไหนอยากรับเอาไปก็เชิญเอา เอาไปเลยชินะเขวี้ยงแหวนที่อยู่ในมือลงพื้นอย่างสุดแรงด้วยหัวใจที่แตกสลายเพราะคำพูดพล่อยๆของผมในวันนั้นกลับกลายเป็นจุดเริ่มต้นของเรื่องทั้งหมดที่จะเกิดขึ้นหลังจากนี้ คุณเคยได้ยินคำที่โบราณกล่าวว่าหรือไม่อย่างเช่นว่า เข้าป่าอย่าพูดถึงเสือหรืออย่าชวนใครกลับบ้าน โดยไม่เอ่ยชื่อหรือไม่ก็ถ้าใครเรียกเวลากลางคืนอย่าขานรับคำที่โบราณกล่าวไว้ถ้าเราไม่เชื่อก็ไม่ควรลบหลู่เพราะว่ากันว่าจะนำพาสิ่งเลวร้ายและโชคร้ายนั้นเข้าหาตัวเรา ลมเพลมพัดได้ยินเสียงทักอย่าขานรับถ้าไม่อยากเจอดีและผมก็เจอดีเข้าตัวจนได้ ชินะ หนึ่งชั่วโมงก่อนหน้านี้ ชินะเราขอโทษเราคิดว่าเราคงไปต่อด้วยกันไม่ได้ ผมชื่อชินะหรือนายชินะไวยสอนหรือเพื่อนเพื่อนเรียกสั้นๆว่าชินหนึ่งชั่วโมงก่อนหน้านี้ผมเพิ่งโดนแฟนที่คบกันมานานบอกเลิก หรือสั้นๆตามยุคสมัยนี้ก็คือโดนเทเอาตรงๆจุกมากครับเพราะผมกะจะทำเซอร์ไพรส์เธอในวันนี้แต่ผมกลับได้รับการเซอร์ไพรส์ยิ่งกว่าเราไปด้วยกันไม่ได้เธอว่าอย่างนั้นเออเป็นไปได้ไงคบกันมาตั้งแต่ม.ปลายยันตอนนี้กำลังจะขึ้นปีสามด้วยเหตุผลก็สุดคลาสสิกอีกละดีเกินไป นายดีเกินไปสำหรับเราอยากให้นายเจอคนที่ดีกว่าอะไรประมาณนี้อืมแม่งต้องเหี้ยแค่ไหนถึงจะถูกใจเธอล่ะ ผมคิดวนไปวนมาเหมือนคนบ้าสติหลุดสภาพผมตอนนี้เหมือนลูกหมาที่ถูกทิ้งอยู่ข้างถนน เออผมคือหมาข้างทางดีๆนี่เองหมดสภาพเลยมึงไอ้ชินะผู้เย่อหยิ่งหล่อเหลาอย่างที่เขาว่าหรือว่าผมคิดไปเอง หลงคิดว่าตัวเองหล่อมาตั้งนานแต่ไงกูถึงโดนทิ้งล่ะเนี่ย ตอนนี้เบียร์กระป๋องหนึ่งในมือนั่งอยู่ริมฟุตบาทข้างถนนฝนเริ่มตกปรอยๆแหม่ มันช่างเป็นใจโคตรฟินอย่างกับมิวสิกวิดีโอเชี่ยกูจบเหแล้ว แฟนสาวที่หาคบกันมานานวางแผนจะใช้ชีวิตร่วมกันในอนาคตเสียใจเศร้าเสียสู่ประโคมเข้ามาหรือ ด้วยความโกรธอารมณ์ ในชั่ววูบชายหนุ่มเขวี้ยงแหวนแทนใจที่เปรียบเสมือนความรักและหัวใจของเขาที่มีมายาวนานหลายปีปากพลันได้เอ่ยเชื้อเชิญภูตผีวิญญาณหรือแม้แต่ซาตานที่คนทั่วไปไม่กล้าแม้แต่จะเอ่ยชื่อถึงให้มารับหัวใจที่แตกสลายดวงนี้ไปเสียในยามที่อ่อนแอหรือที่เราเรียกว่าจิตตกดวงตกนั้นเขาหารู้ไม่ว่านั่นเปรียบเสมือนการเชื้อเชิญ ให้วิญญาณได้รอนหรือภูตผีปีศาจที่วงเวียนอยู่รอบๆตัวเข้าใกล้ตัวได้มากขึ้น สามสัปดาห์หลังจากนั้น เฮ้ยตื่นตื่นไอ้ชินะ มึงจะนอนเอาหาเอาเหวอะไรกันหนักหนาวะเนี่ย มึงเป็นแบบนี้มาเป็นอาทิตย์แล้วนะโว้ยใจคอมึงจะไม่ลุกไปทำอะไรเลยว่างั้น เสียงเรียกปลุกของใครบางคนที่มาพร้อมกับเท้าสะกิดคนนอนนิ่งหยิกๆหรือถีบยังไม่ค่อยแน่ใจเพราะกำลังอยู่ในอารมณ์กลุ่มๆนั่นคือไอเตอร์หรือพลาสเตอร์เพื่อนตั้งแต่สมัยมัธยมของผมและได้มาเรียนมหาลัยเดียวกันอีกสงสัยมันกลัวผมจะฆ่าตัวตายเลยต้องมาดูให้เห็นด้วยตาของตัวเอง ผมเป็นเด็กต่างจังหวัดที่เข้ามาเรียนในกรุงเทพตั้งแต่ม.ปลายตัวสูงสูงโปร่งโปร่งติดไปทางผอมด้วยซ้ำผิวสีแทนออกไปทางเข้มเล็กน้อยพอมีเสน่ห์แอบหลงตัวเองอยู่ทำไมผมไม่ไปอยู่หอพักนั่นหรือไอ้ช่วงม.ปลายก็อาศัยอายุกับป้านี่แหละป้าที่เป็นพี่สาวแท้ๆของแม่ท่านไม่มีลูกแล้วก็รักผมมากๆเหมือนลูกคนหนึ่งพอเข้าช่วงมหาวิทยาลัยก็กะว่าจะย้ายไปอยู่หอเพราะจะได้สะดวก แต่บังเอิญป้าต้องย้ายไปอยู่ต่างประเทศตามสามีที่ย้ายไปดูงานที่โน่นดูท่าอีกหลายปีกว่าจะได้กลับเลยทิ้งบ้านไว้และเพื่อไม่ให้เสียเปล่าผมก็เลยต้องอยู่ที่นี่เสียเลยตามคำสั่งของป้าและจะได้คอยดูแลบ้านให้ป้าด้วยและมันก็ไม่ไกลจากมหาวิทยาลัยมากนัก ผมเป็นนักศึกษาปีสามคณะเกษตรศาสตร์สาขาปฐพีวิทยาใครๆก็ว่าแปลกทำไม จึงเลือกเรียนเกษตร แถมยังเป็นสาขาปฐพีเอาเสียด้วยเอาเป็นว่าผมเป็นลูกเกษตรเกิดมาจากดินและโตมาจากดินก็พอ แถวบ้านผมที่ต่างจังหวัดต่างขนานนามผมว่า หมอดินเบอร์สองทำไมถึงเป็นเบอร์สองนั่นหรือเดี๋ยวมันจะมีเรื่องต่อจากนี้แล้วผมจะเล่าให้ฟังอีกทีละกัน ผมต่างจากเพื่อนๆผมที่ต่างพากันเรียนคณะสุดฮิตยอดนิยมของหนุ่มๆวิศวะหรือบริหารเอาแบบว่าเท่สุดๆก็หนุ่มวิศวะอย่างไอ้พลาสเตอร์นี่แหละถึงแม้ว่ามันจะไม่หล่อเท่าผมแต่มันเป็นคนหูไวสุดๆแบบว่าเข้าใจอะไรได้ง่ายไม่ต้องพูดเยอะเราก็เลยเป็นเพื่อนที่ซีสัสๆมาจนถึงทุกวันนี้ อย่ามายุ่งกับกูกูจะนอนผมซุกตัวใต้ผ้าห่มแบบที่ไม่อยากออกไปเจอแสงตะวันเลยแม้แต่น้อย เอาจริงๆนอนเหวอะไรและผมคิดสามอาทิตย์เต็มแล้วที่ผมเป็นแบบนี้เออแบบที่ว่าต้องกินใบบัวบกแทนข้าวแทนน้ำเลยทีเดียวแต่ทำไงได้มันทั้งอายทั้งเจ็บแบบที่ไม่อยากออกไปพบปะผู้คนเลย ออกไปดูเด็กใหม่กันดีกว่าปีนขึ้นมาจากเหวสักทีสิมึงแน่แค่หญิงทิ้งมึงจะอะไรหนักหนาหล่อๆอย่างมึงเดี๋ยวก็หาใหม่ได้ เงียบไปเลยมึงปล่อยกูไว้แบบนี้แหละ ถ้ามึงยังไม่ลุกมึงจะพลาดเอานะ กูได้ข่าวว่าปีนี้น้องปีหนึ่งนิเทศแจ่มๆนะมึงลุกขึ้นมาเลย ไอเตอร์พยายามทุกวิธีทางฉุดกระชากลากถูเพื่อให้ผมลงจากเตียงมาให้ได้ใครมันจะมีใจคอไปแอวสาวที่ไหนละสภาพนี้ แต่ในที่สุดผมก็ยอมลากสังขารลุกขึ้นมาจากเตียงจนได้เพราะลูกตื้อของมันเนี่ยแหละสภาพผมตอนนี้เอาจริงๆศพมากตายอย่างไร้ศักดิ์ศรีไร้ผ้าคลุมศพอย่างนั้นเลยทีเดียว มันยังไม่ค่อยอยากจะเชื่อว่ารักแรกของผมที่มีมายาวนานได้จบลงแล้ว แต่ชีวิตในรั้วมหาลัยยังคงต้องเดินต่อไปสินะคือต้องลุกขึ้นใช่ไหม อืมกูต้องเดินต่อเริ่มปลอบใจตัวเองสัสๆงั้นอย่างแรกที่ต้องทำคือลุกขึ้นจากเตียง บริเวณหน้าคณะ เฮ้ยเฮ้ยพวกมึงทางนี้เสียงเรียกโวกเวกจากไกลๆที่เห็นไกลๆนั่นไอ้กึ่งจะหล่อตัวโตโตก้างปูปูเพราะมันชอบเข้าฟิตเนส หล่อแบบกำกึ่งได้ที่นั่งอยู่โต๊ะอีกฝั่งนั่นคือเพื่อนสนิทผมอีกคนและนั่นคือไอ้ตูน หรือหนูการ์ตูนของพ่อแม่มันโคตรจะเกลียดชื่อนี้แต่พวกผมโคตรจะชอบเอาเป็นว่าชื่อมันโคตรจะตรงข้ามกับรูปร่างหน้ามันโดยสิ้นเชิงส่วนไอ้ที่นั่งข้างๆตัวขาวซีดเหมือนผีจีนคือไอ้ตีหรือพวกเราเรียกกันว่าไอ้ตีน้อยมันเป็นลูกคนจีนแค่ดูหน้ามันก็รู้แล้วยิ้มทีตานี่หายไปเลย เป็นไงมึงใกล้ตายยังกูได้ข่าวว่าโดนทิ้ง นั่งไงกูว่าแล้วนั่นคือคำทักทายแรกของพวกมันเมื่อเจอหน้าไม่เป็นไรกูตั้งหลักมาดีวันนี้กูจะไม่เสียศูนย์พุ่งหน้าเข้าใส่แม่ง กูไม่ได้โดนทิ้งโว้ยกูแค่อยากได้ระยะห่างใช้เวลากับตัวเองบ้างแบบว่า อยากหายใจออกอะหน้าเชิดเรื่อตามภาษาคนแท้เอาจริงๆหน้าผมตอนนี้แทบจะเหลือแค่สองนิ้วแต่ก็ยังแถไปเรื่อยจนทะลอกไปหมดหลักเพื่อนๆมันก็ต่างดูออกแหละ หรือ ไอ้สามตัวลากเสียงยาวจนหน้าถีบพร้อมกัน เออว่าแต่พวกมึงมานั่งทำหาอะไรตั้งแต่เช้ากูได้ข่าวว่ายังไม่เปิดเรียนเลยนี่ขยันจริง อ้าวกูก็ต้องมาเซอร์เวย์ก่อนสิว่าตรงไหนแจ่มตรงไหนแจ่มแจ่ม ไอ้ตูหนุ่มบริหารผู้หล่อแบบกำกึ่ง ทำหน้ากระหึ่นกระหายแบบสุดๆเรื่องแบบนี้เข้าทางมันที่สุดแหละ ยังหน้าหม้อไม่เลิกนะมึงมีมีเป็นตัวเป็นตนแล้วก็ไม่เลิกเดี๋ยวเหอะกูจะไลน์ไปบอกมีมึง โทษไอ้ชินกูทำเพื่อมึงนะเพื่อน กูอยากให้มึงเปิดเน่เสียบ้างเผื่อเจออะไรดีๆไอ้หล่อแบบกำกึ่งโผล่กอดไหล่ไอ้คนเพิ่งโดนเททันทีแต่โดนปัดออกทันควันด้วยความรู้ทัน พอพอพอเลยมึงเลิกเอากูมาอ้างความหม้อของพวกมึงล้วนๆอ่ะอ่ะงั้นคืนนี้กูเลี้ยงเองฉลองให้มึง เนื่อง อ้าวก็ฉลองให้เนื่องในความโสดไงโสดสัสสัสฮ่าฮ่าฮ่า ไอ้ตูนหัวเราะลั่นด้วยความชอบใจแบบที่ว่าไม่เห็นใจคนที่เพิ่งจะโดนเทเอาเสียเลย เชี่ยแต่สุดท้ายก็ต้องไปอยู่ดีเพราะช่วงนี้มันก็เหงาสัสๆเหมือนกัน ในร้านเหล้าเจ้าประจำ แสงไฟสลัวเสียงเพลงตึงๆพอได้กรึมๆพักนี้กูเป็นเชี่ยอะไรว่ามีแต่เรื่องไม่เว้นแต่ละวันชินะพ่อหนุ่มโดนทยกแก้วเหล้ากระดกเพรียวๆรวดเดียว เบามึงเบาไม่ต้องรีบเมาราตรีนี้ยังอีกยาวไกลเตอร์ตบไหล่เพื่อนซีเบาๆเอาเอาชนเอาไอ้ชินอีกแก้วไม่ต้องยั้งมึง ไอ้เชี่ยตูนมึงจะมองเพื่อนหรือว่าให้มันแดกอยู่นั่นแหละเดี๋ยวก็ตายหากันพอ คนอย่างมันตายยากไอ้ชินะฆ่าไม่ตายมันยิ่งกว่าแมวเก้าชีวิตเสียอีกมึงไม่รู้เหรอ เออเพิ่งจะตายไปหนึ่งยังเหลืออีกแปดตีช่วยเสริมทัพ เออกูตายยากมาเอามาหนุ่มเข้มที่ดูจะกรึมๆได้ที่ดึงแก้วเหล้าจากมือเตอร์มาซดรวดเดียวพลางวางแก้วกระแทกลงบนโต๊ะปังปาดเหล้าที่เลอะขอบปากด้วยหลังมือเถื่อนดิบสัสๆแต่กลับดูมีเสน่ห์พิลึก เออเดี๋ยวกูไปห้องน้ำแป๊บ มึงโอเคเปล่าให้กูไปเป็นเพื่อนไหมหนุ่มวิศวะเพื่อนซีเอ่ยถามด้วยความเป็นห่วงคนกลุ่มๆยืนโซเซโอนเอ็นไปมาแต่ก็ยังคงปากแข็ง ไม่ต้องกูโอเค มองเชี่ยอะไรคนเมากลุ่มๆที่กำลังลุกจากเก้าอี้พยายามเบิกตาโตแผ่รังสีอำมหิต ให้กับทุกคนรอบข้าง อะไรมึงเพื่อนเพื่อนรีบหันมองตามคนเมาด้วยสีหน้าท่าทางที่เอาเรื่องที่พยายามเบิ่งตามองฝั่งตรงข้ามที่เมื่อเหล้าเข้าปากก็พร้อมจะบวกตลอดเวลามีเรื่อง ตลอดเวลา ก็ไอ้นั่นมองกูอยู่ตั้งนานแล้วชินะชี้ซั่วๆไปยังอีกฝั่ง ไหนว่าไม่เห็นจะมีใครเมาแล้วมึงอ่ะ ก็นั่นอ้าวไปไหนแล้วก็ยืนอยู่ตรงนั้นเมื่อกี้เออเออช่างแม่งกูไปฉี่ก่อนนะ เออเมาแล้วเป็นงี้ทุกทีมึงอ่ะ รีบรีบไปและเดินดีๆล่ะมึงอย่าไปเหยียบตีนใครเข้าล่ะ เออเจ้าคนกลุ่มๆเลิกคิ้วใส่อาการที่แบบว่า ยังไม่ยอมรับว่าตัวเองเมาเดินโซเซมือปัดแกว่งไปมาหาทางไปห้องน้ำเองจนได้ เสียงเพลงที่ดังจนแทบไม่ได้ยินเสียงอื่นเล็ดลอดบวกกับแสงไฟสลัวๆและผู้คนเบียดเสียดแน่นยิ่งทำให้เจ้าคนกลุ่มๆอย่างชิน่าเกิดอาการโซเซเปไปเปมาไม่เป็นท่า ก่อนจะรู้สึกอีกทีเหมือนมีมือของใครบางคนดึงคอปกเสื้อจากด้านหลังอย่างแรง จนทำให้เขานั้นเสียศูนย์แทบล้มหงายเท้าชี้ฟ้าก่อน จะมีมือนุ่มๆมารองรับแผ่นอหลังนั้นไว้ได้ทันเวลาไม่ให้ตกกระแทกลงกับพื้นเจ้าคนกลุ่มๆหลับตาปีเพราะคิดว่ายังไงก็ต้องล้มหงายให้ขายขี้หน้าอยู่ดีสู้กูปิดตาเสียดีกว่าก่อนมารู้ตัวอีกทีว่าถูกรองรับไว้ด้วยแขนอุ่นๆของใครบางคนตาพร่ามัวนั่นค่อยๆเปิดออกทีละข้างทั้งอายทั้งกลัว ชินชินชินะเป็นอะไรไหมเสียงโคตรนุ่มที่ฟังดูแล้วคุ้นๆหูแต่ก็ดันนึกไม่ออกว่าเป็นใครพยายามเรียกดึงสติคนเมาที่อยู่ในอ้อมแขนเจ้าคนกลุ่มๆค่อยๆเปิดตาออกพลันได้สติสะดุ้งโหยง โอ้พี่หิน ใช่พี่เองเป็นอะไรหรือเปล่าไหวไหมเนี่ยเจ้าของเสียงนุ่มที่ว่าก็คือพี่หิน หรือก้อนหิน รุ่นพี่ปีสี่ที่คณะแถม ยังเป็นรุ่นพี่ตั้งแต่สมัยม.ปลายแถมสวนของคุณยายพี่หิน ก็อยู่ติดกับสวนพ่อแม่ของชินะช่วงนั้นก็จะเป็นช่วงแรกๆที่ชินะเพิ่งย้ายเข้ามาอยู่กรุงเทพก็มีพี่หินนี่แหละคอยอแนะนำทุกอย่างและพี่หินจัดได้ว่าเป็นคนที่ perfect ที่สุดของโรงเรียนเลยล่ะไม่ว่าจะรูปร่างหน้าตาฐานะทางบ้านความสามารถมันสมองกริยามารยาทคือแบบต้องร้องโอ้ฟ้าประทานมาชัดๆเอาง่ายๆว่าคนแบบไอชินะนั้นเทียบไม่ติดเอาเสียเลย ยอ ไม่เป็นไรพี่แค่ลื่นว่าแต่พี่มาที่นี่ได้ไงเนี่ยอื้อคนอย่างพี่ไม่น่าจะมาที่แบบนี้ได้นะ คนเมากลุ่ม ที่ในตอนนี้แก้มแดงเป็นลูกตำพยายามเลิกตายกยิ้มเจ้าเล่ห์ให้กับรุ่นพี่หน้าใสที่ดูอ่อนไหวมากกว่าเขาเสียอีก อ้าวทำไมจะมาไม่ได้ล่ะพี่ก็อยากผ่อนคลายเครียดบ้างเหมือนกันใช่ว่าจะหมกอยู่กับหนังสือทั้งวันพอดีวันนี้วันเกิดรุ่นน้องมันก็เลยพามาเลี้ยงกันที่นี่ก็เลยได้มาเจอเราที่เดินเป๋ไปมาอยู่เนี่ยแหละพี่หินพูดพลางยกยิ้ม ด้วยความเอ็นดูต่อเจ้าคนกลุ่มๆที่อยู่ตรงหน้า โทษพี่ผมเหรอเมาไม่มีทางรู้จักนายชินะน้อยไปเสียแล้วว่าแต่พี่อย่าไปบอกพ่อผมนะว่าเจอผมที่นี่ ไม่น่าเชื่อว่าคนแบบนายชินะเมื่ออยู่กับพี่ก้อนหินมักจะทำเสียงออดอ้อนเป็นเด็กน้อยไม่รู้โตแบบนี้ตลอดโดยที่ตัวเขาเองก็ไม่เคยรู้ตัวเลยเช่นกันเล่นเอาคนฟังถึงกับต้องยอมทุกที ทำไมโกหกพ่อมาอีกล่ะสินายเนี่ยจริงๆเลยพี่ไม่บอกหรอกไม่ต้องห่วงตราบใดที่พ่อของนายไม่ถามนัก ก้อนหินพูดพลางยกยิ้มใหญ่หัวเราะเบาๆเมื่อรู้ว่าได้แกล้งคนเมาให้หงุดหงิดเล่นยิ่งเมื่อได้เห็นหน้าตาบูดเบี้ยวปากจูแก้มป่องๆยิ่งทำให้อดยิ้มไม่ได้ พี่ก็ขืนพ่อรู้ว่าผมแอบมาเที่ยวโดนสวดยับแน่นี่ยังไม่รวมแม่อีกนะเนี่ยแค่คิดก็ขนลุกวาบเลย คนกลุ่มๆพูดไปพลางลูบขนแขนตัวเองไปมาแบบรู้สึกอีกที่สั่นสะดุ้งโหยง ว่าแต่เมื่อกี้ใครดึงกูไว้อย่าให้กูรู้นะว่าเชี่ยตัวไหน เมื่อนึกถึงเรื่องไม่กี่นาทีก่อนหน้านี้ ได้ชินะเริ่มกวาดสายตามองค์ไปรอบๆด้วยท่าที่เอาเรื่องพลันสบทบ่นพึมพำด้วยความหงุดหงิด หาว่าอะไรนะพี่หินที่ได้ยินไม่ชัดเพราะเสียงเพลงที่ดังจนแทบฟังไม่ได้สับพยายามเอียงหูเข้าไปใกล้ๆปากของคนเมาชินะที่ยังพอได้สติเบือนหน้าหนีไปทางอื่น ไม่มีอะไรครับพี่งั้นผมกลับโต๊ะก่อนนะออกมานานแล้วเดี๋ยวพวกไอเตอร์มันเป็นห่วงชินะที่จู่ๆก็ดูอารมณ์เสียแบบไม่มีปี่ไม่มีขลุ่ยชิงตัดบทรีบกลับโต๊ะทันทีทิ้งความมึนงงไว้ให้กับรุ่นพี่หน้าใสซื่อที่ปรับอารมณ์ตามเจ้าหนุ่มดื้อคนนี้แทบไม่ทันแต่รอยยิ้ม และเสียงหัวเราะเบาๆก็ยังคงปรากฏอยู่บนใบหน้าสายตาที่มองตามคนเดินโซเซเปไปมาที่รีบแจ้งกลับไปที่โต๊ะจนลับสายตา เช้าวันรุ่งขึ้น โอ้ยหัวกูเสียงแหบๆในลำคอบ่งบอกว่าเมื่อคืนหนักหนามากแค่ไหนหันเหลือบมองดูนาฬิกาปาเข้าไปเกือบบ่ายโมงรู้ตัวอีกทีพลันสบถขึ้นมาสุดเสียง เชี่ยจะบ่ายโมงแล้วทำไมนาฬิกาไม่ปลุกว่าเนี่ยตายแล้วกูมีนัดส่งงานกับอาจารย์ด้วย หลังจากการเมาค้างและงัวเงียจากการดื่มเพื่อลืมเธอเมื่อคืนเล่นเอาชินะตาสว่างขึ้นทันควันเมื่อนึกได้ว่าวันนี้มีนัดกับอาจารย์ที่ปรึกษาพยายามลากสังขารตัวเองที่ดูจะไม่ไหวขึ้นจากเตียงให้ได้โดยไวพุ่งตรงไปยังห้องน้ำ ขณะที่ชายหนุ่มกำลังก้มหน้าก้มตาล้างหน้าแปรงฟันอย่างลวกๆกลับรู้สึกเย็นวูบวาบผ่านแผ่นหลังขนแขนลุกขึ้น ตั้งชันโดยไม่ได้นัดหมายเขารีบหันกลับไปมองในทันทีแต่ก็ไม่มีอะไรหรืออาจเป็นเพราะอาการเมาค้างจากเมื่อคืนก็เป็นได้แม้อากาศภายนอกในตอนนี้จะร้อนอบอ้าวแต่ความรู้สึกตอนนี้มันกลับเย็นวูบวาบยังไงบอกไม่ถูก เมื่อล้างหน้าเสร็จทันทีที่เงยหน้าขึ้นมองกระจกตรงหน้าภาพที่อยู่เบื้อง หลังถึงกับทำให้สะดุ้งชายหนุ่มขยี้ตาอีกครั้งเพื่อความแน่ใจอาจเป็นเพราะยังไม่ส่างเมาและดวงตาที่พร่าไปด้วยหยดน้ำแต่ภาพที่เห็นกลับชัดเจนยิ่งขึ้นกว่าเดิม ชายร่างสูงใหญ่ในชุดดำแววตาแสนดุดันที่ยืนจ้องมองตาเขม็งอยู่ด้าน หลังเล่นเอาชินะถึงกับหงายวูบทิ้งตัวกลางอากาศทันที ตึกตึกเท้าใหญ่ย้ำเข้าหาพลันชะโงกหน้ามองเป้าหมายที่นอนกองอยู่กับพื้นเบิกตาโตขึ้นทันใดพลันเหยียดยิ้มมุมปากด้วยความพึงพอใจ นี่เจ้ามองเห็นข้าหรือเสียงแว่วๆที่ได้ยินวงเวียนอยู่ในหัวก่อนจะค่อยๆเลือนหายและหมดสติไป จบ Intro ชินะ นิยายเรื่องนี้มีจำหน่ายในรูปเล่มหนังสือสามารถติดตามนิยายฉบับเต็มหรือสั่งจองได้ตามลิงก์ใต้คลิปนี้นะครับขอบคุณครับ